แรกๆเราก็ประสบปัญหาเหมือนกัน ทั้งเรื่องงานก่อสร้าง
ค่ะ
ที่ดีเลย์ไปประมาณสองเดือน ก็ส่งผลกระทบกับงานขาย อันนี้คือต้องศึกษา เพราะบางทีเราเวลาเราไปซื้อคอร์สเนาะ เราอาจจะรู้สึกว่าเออค่าคอร์สแพงนะ แต่ถ้าเราพลาดไปอ่ะมันแพงกว่าค่าคอร์สหลายร้อยเท่าเลย
อืมอืม สวัสดีค่ะคุณจา
สวัสดีค่ะ
อ่ะวันนี้นะคะ ทีมแพรลินแล้วก็ทีมสถาบันสอนอสังหาเอฟด้าเรามาเยือนโครงการของคุณจานะคะ แล้วก็มาสัมภาษณ์เทคนิคการประสบความสำเร็จกับการเป็นเจ้าของมูลค่าโครงการกว่า ห้าสิบ ล้าน
ค่ะ
เออ มันต้อง มันต้องมีความยากลำบากอะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณจาแบ่งปันกับเพื่อนๆนิดนึงค่ะว่าเป็นมายังไงคะกับโครงการนี้
ค่ะ ชื่อจานะคะ เป็นเจ้าของโครงการ The Temp Village ค่ะ อยู่จังหวัดปราจีนบุรีนิคม สามศูนย์สี่ ก็คือจุดเริ่มต้นที่จะมาทำโครงการนะคะ อันดับแรกเลย เคย เคยทำโครงการแรกมาแล้วหกหลังเนาะ แล้วเราก็เจอปัญหาที่ ที่เราสร้างไปขายไปอะไรเงี้ย แล้วพอเราเจอปัญหาเสร็จเราก็เริ่ม เริ่มศึกษาว่าเราควรจะหาโค้ชหรือหาผู้แนะนำเราเพื่อที่จะพัฒนาในโครงการที่สองต่อไปค่ะ
อืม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  อืม
ก็เลยได้ไปเรียนกับอาจารย์แพรลินรุ่นหนึ่ง
อืม
แล้วก็นำมาปรับปรุงพัฒนาตัวเอง แล้วก็มาขึ้นจัดสรรโครงการที่สองสามสิบ
ค่ะ
สามสิบ ยูนิตค่ะ
นั่นก็คือโครงการที่เราอยู่ตรงนี้
โครงการที่อยู่ตรงนี้ค่ะยาก
เพราะได้ข่าวก็เป็นโครงการที่ขายดีเหมือนกันด้วย
ใช่ ขายดีค่ะ แต่แรกๆเราก็ประสบปัญหาเหมือนกัน ก็คือพอเราเคยทำอันเล็กเนาะ หก หกหลัง
อืม
แล้วเรากระโดดมา สามสิบ ยูนิตเนี้ย มันก็จะเจอปัญหาระหว่างทาง ทั้งเรื่องงานก่อสร้าง
ค่ะ
ที่ดีเลย์ไปประมาณ สองเดือน ไม่ตรงตามเป้าหมายที่ ที่เรากำหนดไว้ ก็ส่งผลกระทบกับงานขาย แต่บังเอิญว่าเราเจอลูกบ้านที่ค่อนข้างโอเค
อืม
คุยได้ ลูกบ้านน่ารักอะค่ะ
ดีเลย์ไปกี่เดือนคะ
สองเดือน
โอ้ยังยังโอเคยังโอเคแต่ลูกค้าเองก็ยอมรับได้รับได้ใช่ไหมคะ
อ่ะ สองเดือน โอเคใช่ใช่เราเราก็คุยกันตั้งแต่แต่แรก
มีแบบขอยกเลิกอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อโอเค
คุยได้ ก็คือบาง บาง บางคนที่จองแต่เป็นกระดาษเนาะ มีอยู่ประมาณสามรายเงี้ย
ค่ะ
ก็ลองคุยกับลูกค้าว่า เออ พี่รอหน่อยนะ เราอาจจะดีเลย์ไปหน่อยอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็คุยกันมาเรื่อยๆ เราคุยกับลูกค้าตลอดอยู่แล้วค่ะ
นั่นคืออุปสรรคเรื่องของ delay ที่ณวันแรกเนี่ยด้วยความที่เราอาจจะไม่ชินเพราะถ้าเป็นโครงการไม่เข้าจัดสรร
มันง่าย
เรื่องของเวลามัน predict หรือว่าคำนวณได้ง่ายแต่พอมันเข้าจัดสรรมันมีกระบวนการขอยื่นอนุญาตนู่นนี่นั่นเอกสารต้องเตรียมจิปาถะมากมายมันก็เลยทำให้กระทบกับตรงนี้เพราะว่าเราเองไม่เคยทำมาก่อน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะด่านแรกผ่านไปแล้ว มีด่านอื่นอีกไหมมีซื้อที่ดินผิดพลาดอะไรไหม
ด้านอื่นที่ดินผิดพลาดไม่ไม่ค่อยมีค่ะพอไปเรียนเสร็จก็อย่างที่บอกว่าเราต้องโฟกัสทำเลเนาะสำคัญที่สุดคือทำเล
อืม
อ่าถนนกว้างมีน้ำมีไฟมีสาธารณูปโภคครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอามาพัฒนาก็มาได้ที่ดินแปลงนี้
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ค่ะ
อ่าเรื่องงานเรื่องที่ดินไปแล้วก่อสร้างมาแล้วแล้วในส่วนของเงินทุนเริ่มต้นดีกว่า
ค่ะ
เออเพราะว่าคุณจาเองก็ไม่ได้แบบเอ้ยเกิดมามี
ใช่
กองเงินกองทองเป็นมายังไงคะกว่าจะมาถึงโครงการนี้เนี่ยมันแบบ
อ่าค่ะ เราเราเริ่มจากนายหน้ามาสิบปีอะค่ะเราก็เก็บเงินมาเรื่อยๆแล้วพอมีกำลังส่วนหนึ่งเราก็ซื้อที่ดิน
ค่ะ อืม
ซื้อที่ดินด้วยเงินสดค่ะแล้วทีนี้พอมาถึงตอนสร้างอะเราเราคือเราเก็บมาได้สักพักแล้วแหละแต่ว่ามันก็ยังไม่พอเนาะก็อย่างที่บอกเราก็เลยได้เอาพี่ชายเข้ามาหุ้นด้วย
อ่า
อ่ะก็เลยมีสองหุ้น
ก็ต้องหาทางเพิ่มทุนเอา
ใช่ค่ะหาทางเพิ่มทุน
นะคะ เพราะว่าเงินทุนเราคนเดียวมันไม่เพียงพอ
ใช่
แล้วมีการแบ่งหน้าที่กับพี่ชายอะไรยังไง
เขาเขามอบหมายให้เราดูแลหมดเลยค่ะเขาก็มาเรื่อยๆมาช่วยตรวจงานก่อสร้างมาอะไร
อืมแล้ว ความรู้สึกยากไหมระหว่างเทียบงานนายหน้ากับงานพัฒนาอสังหา ดูแล้วชอบอันไหนมากกว่าหรือว่าอันโอ้โหอันนี้แบบ
เออ อันอัน developer อาจจะยากตรงที่มันแบบจุกจิกจู้จี้กว่ามี
ค่ะ
detail ที่ต้องลงเยอะกว่าอะไรเงี้ยค่ะช่างนี่คือแบบเราก็ปล่อยเขาไม่ได้เลยคือต้องเข้ามาบ่อยจริงๆเข้าเข้าหน้างานอ่ะยิ่งเข้าบ่อยยิ่งยิ่งโอเคบางทีมัน
อ่ะมันจะเรียบร้อย
ใช่มันจะเรียบร้อย
ถือว่าเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญนะคะจากนายหน้าเราก้าวมาเป็น developer แล้วก็อาศัย ความได้เปรียบเรื่องของการขายแล้วก็ก้าวมาสู่ตัว
ค่ะ
developer เออมีอะไรรู้สึกว่าอยากจะแชร์เพื่อนๆไหมว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณจะเริ่มทำอาชีพนี้เนี่ยคุณอย่าพลาดเรื่องนี้นะ
อ่าก่อนก่อนเป็น developer อย่างแรกเลยคือความรู้ อันนี้คือต้องศึกษาเพราะบางทีเราเวลาเราไปซื้อคอร์สเนาะเราอาจจะรู้สึกว่าเออค่าคอร์สแพงนะแต่ถ้าเราพลาดไปอ่ะมันแพงกว่าค่าคอร์สหลายร้อยเท่าเลย
อืมอืม
อันนี้คือมันแก้ไม่ได้ อย่างอย่างเราเสียตังค์ซื้อคอร์สไปคอร์สหนึ่งเนี่ยเราก็ยังแบบ จริงๆไม่ไม่ใช่แค่คอร์สหนึ่งควรเรียนหลายๆคอร์สด้วยซ้ำเพื่อที่จะเอาความรู้เก็บเข้ามาให้มันเต็มที่อะค่ะเพราะว่า อสังหาคือราคามันอะมันหลักล้านเนาะหลักล้านหลักสิบล้านอะไรเงี้ยถ้าเราพลาดไปทีเดียวคือมีสิทธิ์แบบล้มล้มได้เลย
อ่า
อันนี้
อาชีพนี้คือรวยก็รวยเลย
ใช่อาชีพนี้รวยๆเลยแต่ถ้าล้มอ่ะมันจะเจ็บตัวทีนี้เราจำเป็นต้องศึกษาหาความรู้เพื่อที่จะปิดจุดบอดให้มันแบบพยายามปิดปิดจุดบอดให้มันเยอะที่สุดอะค่ะ
ก็คืออยากจะฝากเพื่อนๆว่าอย่าหยุดเรียนรู้อ่าแล้วก็เอ่อที่เห็นว่าค่าเรียนอาจจะสูงแต่บทเรียน
ใช่ค่ะ บทเรียนใช่ใช่
ชีวิตแพงกว่ามากๆบทเรียนบทเรียนอสังหาที่คุณจาแล้วรู้สึกว่าแพงที่สุดในชีวิตคืออะไรคะ
เฟสแรกเฟสแรกเราไม่เคยเรียนเลยอย่างที่บอกคือเราสร้างเราสร้างบ้านจากที่ดินที่เรามีในมือ
อืม
เสร็จทีนี้เราก็มองว่าเฮ้ยมันแค่หกหลังยังไงก็ขายได้
อืม
อ่าเสร็จปุ๊บทีนี้ถามว่าขายได้ไหมขายได้แต่มันใช้ระยะเวลานานอ่าอันนั้นคือเราเรายังไม่เคยเรียนแล้วเราก็
หกหลังตอนนั้นที่บอกใช้เวลานานนี่กี่กี่นาน กี่เดือนกี่ปี
ปีครึ่งนะคะ
ปีครึ่ง
ใช่หกแค่หกหลังอะปีครึ่ง
ตอนนั้นคืองงกับตัวเองไหมเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
งงเพราะว่าเหมือนเหมือนเรามีความคิดว่าเฮ้ยทำ
มันต้องเร็วกว่านี้นะ
ใช่เราคิดว่ามันต้องเร็วกว่านั้นแต่เราวิเคราะห์ทำเลผิดไปเยอะ
ค่ะ
เยอะเลยอะค่ะเหมือนเรื่องเรื่อง
ก็เลย
location แหละ
อืม ก็เลยใช้ระยะเวลา
นาน
ตอนนั้นท้อไหม
ก็ทำทำ
หรือว่ารู้สึกว่าเป็นบทเรียนเอาแล้วเดี๋ยวโครงการหน้าฉันจะ
คือคือเราก็ไม่ได้ท้อถึงขั้นว่าแบบ fail ไปเลยแต่เราก็นั่งแก้ปัญหาเนาะว่าอ่ะเราจะทำยังไงให้มันขายได้ไวขึ้นอะไรเงี้ยเราก็มีทั้งยิง ad ให้นายหน้าเข้าขายเองอะไรเงี้ยค่ะอืมก็พยายามดันโครงการให้มันออกออกอะไร
ค่ะ ช่วงเวลานั้นนี่คือทำแต่อาชีพ developer อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ตอนตอนนั้นทำอาชีพงานประจำด้วยค่ะ
อ๋อ ทำงานประจำไปด้วย แล้วก็ทำโครงการไปด้วย
ใช่ค่ะ
แบ่งเวลายังไงคะ
มีทีมงานค่ะมันก็จะมีผู้ช่วยอีกคนนึงที่ที่ทำอยู่อะไรเงี้ยก็คือวิ่งหน้างานแล้วก็วันหยุดหรือหลังเลิกงานอะไรประมาณนี้ค่ะแบ่งแบ่งหน้าที่กัน
อืม อ่า โอเค ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีนะคะ ทำงานประจำด้วย แล้วก็ขึ้นโครงการด้วย ไม่ต้องโครงการใหญ่มาก แต่ถือว่าเป็นโครงการแรกที่ทำให้เราได้ฝึก
ใช่
ฝึกวิชาฝึกมือนะคะ จนสามารถก้าวมาสู่การพัฒนาโครงการระดับ ห้าสิบ ล้านได้ก็สุดยอดเลย
ค่ะ
นะคะ โอเค อยากจะฝากให้แบบ เอ่อ สามคำนิดนึงค่ะ สำหรับการเป็น developer ในมุมคุณจา ว่าถ้าคุณจะทำอาชีพนี้ให้ประสบความสำเร็จเนี่ย คุณต้องมีสามสิ่งนี้
ขยันค่ะซื่อสัตย์อดทน
โอเค
ซื่อสัตย์ต่องานในหน้าที่ที่เราทำอะค่ะ
อ่า อ่ะ อันนี้ก็เป็นสามเคล็ดลับในการประสบความสำเร็จแบบคุณจา
ค่ะ
นะคะ โอเค ขอบคุณคุณจามากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ